บ่สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาชม
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
น้องส
วันนี้ก็น้องก้องมา
ี
สวัสดีพี่น้อง
กิน ก๋วยเตี๋ยวครับ
ไปเรียงวันนี้
พี่เลี้ยง พี่สาวเลี้ยง
<laughs> พาเพิ่นมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังเฮ็ด มาแล้ว โอ้ ได้เซลก่อนเอาแม่ เอ้า <laughs> น้องก้องพี่น้อง
เจ๊
หิวบ่
รอถ่า
ใส่หลายๆแซ่บหลาย ครับ
แซ่บก็กิน
มาเด้อมาเด้อ คีบบ่เป็นว่ะ
โถ กิน <laughs>
คีบบ่เป็นเว้ย
เอาคิดไม่ถูกบ่เป็นเด้อนี่ ก็จะได้หัวควันกันอยู่บ่อนนี่แหล้วบาดนี้
นั่น
เฮาซิมเบิ่งน้ำซุปก่อนเถอะเฮาเปลี่ยนใจเฮาสิกินก่อน แซ่บ เอ้ยเบิดแล้วอาหารได้ถ้วยหนึ่ง <laughs>
มีอะไรฟังได้ปะ
อ่ะให้กินลูก เราเฮ็ดไว้อะลีเนาะแบบจวดจ้าดเลย
แล้วแล้ว
แล้วล่ะเด้
มันกินไวบ่
หึ
มันกินไวบ่
เอ้าเราเฮ็ดไว้ก็ดอก
โอ้ย
เราบ่ได้ซ่าเด้
นั่นนี่เนาะ
<laughs> แม่ค้า
ซื้อมือ
<laughs>
มันนี่มาไปยืน
อัน บ่ใจก็มาแล้ว
เอ็ด
แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบ่ เพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยสั่นโทษทั่วๆจับโทรศัพท์กะ
รถตับพี่น้องเอ้ย ตามหัวยาสั้นยาสั้นกว่าจะตีมืออะไรเลย
รถโตสิคุ้มให้ โทษ
อันนี้หาใด
เออ
ฝนตกกับครูไม่โทร
ตัวอีก
อืม
ตัวอีก
เออเพิ่นว่าได้เพิ่นให้โทรนะ
เดี๋ยวหาว่าเองดอก
อืม
ก็ว่าเองนั่นดิ
ว่าแต่เด้
อยากได้แห้งบ่ อดบ่ได้เนาะมันหลายมื้อบ่
โอ้แต่อยู่มันก็
ไม่ได้อยู่
ที่ทนได้ มือสั่นไหนบอก
พอแล้วอย่าดีใจหลาย
ย่าย่าย่าวันนี้ปิดปิดจึงไม่มือนะ จะไปก่อน
อืม อืม
มือเอื้อยนะมาเลย
เออ
เพิ่นว่างามละใหญ่นะ
เออเพิ่นว่างามบ่อันหับมาแน่ใจเอ้ย
เออ
ใจหับมาแน่
บ่กล้าย่างต้นนา
โอ้ที่แท้จริงเนี่ยเธอว่างาม
เออ
สเปกเธออีกนานโอ้ย
เออ
เอ้ยนิกสื่อเรานางนิก
งามอยู่จังไดเพิ่นว่า
อย่าท้อ
ไอ้สดใสสดใส ป้าโถอิหยังอันนี้นะ อิหยังอันนี้นะ
มันเลง
ป้าโถ บ่ใจผู้ตาใหญ่กว่าท้อง
ว้ายย่านเบิดว่ะ
ทางนี้ย่านเบิด
ย่านเบิดพักกะลำอยู่เนาะ
สีได้โตบ่เอาบ่เฮ้ย
เอาว่าเฮา มันทำนองมาพัก
เพิ่นหิวข้าวก็แม่นบ่ใจเจ้าอย่าเว้าว่ามักผัก อืม
เนาะ มาจุดจวดนำกันนี่เนาะ แซ่บ เอาหากินเลย กล้า
แซ่บบ่
กล้าสู้
ผู้ใดเนี่ยแซ่บ
แซ่บ
สีเด้ ไอ้สุดยอดใหม่ดู
สุดยอด
บุญยอดนั่นนี่มันบ่แม่นนะ
<laughs> แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
เอื้อนเราว่าแซ่บแล้วได้นี่
ผมมีบทตีเหวี่ยง
กินแล้วนะ ขายดีขนาดแม่ค้ากับพี่น้องเอ้ย เกือบสมอบ่ทันได้กิน ยังดีนะมาไวคันมาช้ากว่านี้บ่ได้กิน เพราะว่ามันเบิด
นี่ก็แล้วไร
ดีใจแฮงบ่ได้เนอะ แนมมาเบิ่งแตะกล้องพับตาอยู่มิบมิบอยู่ มื้อแลงสินอนหลับอยู่บ่เฮ้ยบ่สินอนกอดโทรศัพท์กูจูดกูจูดบ่ น่ะแนมผู้สาวแล้วได้บาดนี้ได้โทรศัพท์แล้วพัด
นั่น
บ่ว่าติได้โทรศัพท์พอสิเอาเมียบัดนี้ ฮึ
25 ปี 25 ปี
เออ25 ปีจั่งสิเอาเมียเพิ่นว่า
เพิ่นว่า ต้องให้เฮาหนาวกลัว เลี้ยง
อืมเลี้ยงเพิ่น
เลี้ยงเอื้อย
เออเพิ่นสิเลี้ยงโต
เออ
ป๊าดโตโตคือสิบุญมีแต่เฮ้ยได้น้องเลี้ยง
เลี้ยงเฮาแหน่
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นอัน สไลด์เฮาสิซื้อเมื่อแม่ยายเงิงบอก อันนี้ก็ปลุกใส่ปลาแดกอันนี้พี่น้องแม่ยายเงิงว่าสิเอาเมื่อใส่
ใส่ปลาร้า
เออปลาร้ากับปลาแดกคือกันนั่นแล้ว
น้ำออกไม่ได้กัดนะพูด
<laughs> มาสั่งว่าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นอะไรอ่ะ
เออมันก็ต้องมีเศษเล็กเศษน้อยมั่งแหละ เอื้อยสิได้เมื่อหมักแตงนำโตอยู่บ่คันว่ามื้ออื่น
บ่ทันข้าม เงาแล้วบ่ทันข้าม
เออ แม่ย่าโตบอกบ่
อืม
เลาว่าแนวใด
คนเอาพักพ่อ
คนน่ะพักพร้อม
พักตัว
ทั่วเลย
เออ
รายการมีรายการปลูก
เล่าขึ้นมาให้เจ้าหมู่บ้าน
เหมือนกัน
บ่ทัน
แม่ย่าเพิ่นให้เราเมือกลเอาผักอีกเอาหมักแตงอีก
เอาเป็นกระสอบเฮ้ย หายนะ
ถามคุณย่าคุณปู่นะ
<laughs> สีเส้นออกทางเก่าใด ไปเส้นย่อยผู้ดังยับย่างอยู่เองย่อถ้วยนี้เองบ่กินน้ำโตใด หัวหมุดใดเดี๋ยวนี้
ไว้แล้วว่าชีด จับเข้าไปมันโง่ชีด รู้
พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปกินซะก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาให้เบิ่งค่าเสียหายสิเบิดเท่าใดในระหว่างสี่คนกินมื้อนี้
บ่ต้อง
เพิ่นหิวข้าวเด้ เพิ่นละอยากก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่เลาะหา กล่าวมาอีกทีพี่น้อง
น้ำก้อนกับเบียร์เด้อเบียร์จองจาง
อันนี้เป็นของน้องก้อง ของสาวสี
เฮ้อ
ไผกิน ไผกินสิไหวอีได้เนาะ ว่าแม่เอาไผกิน
ไปกินน่ะนี่นะ
เอา <laughs> โทรศัพท์ก็มีแหละเขาไปกดติดตามช่องเอื้อยแล้วก็เบิ่งอยากฮู้ว่าไผกินบัดนี้ เด้อ เขา YouTube แล้วก็เบิ่งเองอยากฮู้ว่าผู้ใดกิน สิเห็นเต็มๆจออยู่ดอกว่าไผกิน ส่วนใส่อยู่งาบๆอยู่
หนักไปเลยเด้อ
ป๊อดน้ำมันลายกินจนเบิด พักก็จนเบิด
พักกระเทียงหนึ่ง ป้า
เพลงหนึ่งกับเบิร์ด
เถอะนากันมาย่ำค่ำนี้ยันเล่าบ่หับอยู่เบิ่งคักแหละ เราก็สิว่าน้ำสูบเบิดแล้วนะพักไปกะเขงกะเบิด เอื้อยเท่าใด ค่าเสียหาย45บ่
น้ำตุ้มหนึ่ง
เทพว่าจับ
อ่ะฮะไปจ่ายเพิ่น
แถมขวดเปล่า
<laughs> อิ่มอยู่สิ อิ่มเอ้ย คือสิอิ่มอย่างเนาะ
ตอนนี้ พอยังไม่ได้
เป็นหยัง ป๊อด
เรียนพ่อเลย
น้องคือว่าวต้องกองมา
เมื่อเบิ่งเองสิไปส่องในหมอก่อน โอ้ยมีแต่ลูกศิษย์
เดี๋ยวเอาเลยเด้หยุดเลยนะ
โอ้ยเอาแล้วเนาะ
เออ
ไปบ่ไปเอา
มีชนได้
มันก็บ่มี มันก็แจ่วพี่อ่ะ โอ้ยขอบใจหลายๆ
แล้วที่นั่งอยู่ก็ไปได้
ไปได้ลูกได้
เนี่ยถ้าเจ้า
ฮะ
เดี๋ยวหาจ้องบ่เห็น
ถือกระจองออกมาเนี่ย
นี่คือ
เฮ้ยอันเนี้ยใส่งามค้าไอ้เนี่ย กระปุกนี่
นั่งก็ดีนะใจงามครับ
ไปซีต้องกระถือจ้องเฮงเลยกว่าเองเราบ่มีมือเด้ เองพ่ออยากต่อมือออกมาอีกมือหนึ่งพุ่นนี่
ไปพี่น้องกินแล้วผมนวดแล้วก่อน ได้นะ
ไปติดรถ
เอาเงินให้น้องมาบอก
เมื่อละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสำนี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแห้งสุขุสุขคน สบายดีพี่น้อง